โอเค ทุกคนคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ กับภารกิจที่พระราชวังเดิมแห่งนี้นะ อย่างที่บอกค่ะกี้เสียดายมากเลย ที่ เดินได้แต่ข้างนอกค่ะ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ ข้างในไม่ได้เลย แล้วกี้ก็ไปกราบศาลของสมเด็จพระเจ้าตากเรียบร้อยแล้วอยู่ทางด้านโน้นโน้น เห็นไหมคะ มีพระบรมรูปของพระองค์อยู่ตรงนั้น มีพระชะตาเกิดของพระองค์ คือพูดง่ายคือเอ่อหลักๆของพระองค์อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วเนี้ยเป็นตำหนักเก่งคู่ และเนี้ยเป็น ท้องพระโรงอะนะคะ อย่างที่บอกจุดนี้เป็นจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนที่ สร้างสมัยพระเจ้ากรุงธน แล้วก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ภายใต้การดูแลของเอ่อ อะไรล่ะ ชมรมโบราณสถานใช่ไหม เออที่เขาดูแลพระราชวังเดิมอะแล้วก็ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือเขาด้วยนะคะ มีแค่นี้ค่ะทุกคน แล้วกี้หาแผนที่ไม่เจออะ ถามคุณทหารคุณทหารก็ไม่รู้นะคะ มันจะมีแผนที่ที่ท่านอาจารย์สุเนศบอกว่าเราคัดมาได้จากที่พม่านะคะ ทุกคน กี้จะถามใครดีวะเนี่ย ดูท่าทางแล้วจะ ไม่ได้เรื่องนะคะเนี่ย <laughs> เราจะถามใครได้คะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกี้ถามไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อจะเจอนะคะ เป็นแผนที่ที่คัดลอกมานะคะ ตอนที่ คือตอนนั้นนะพม่าเขาจะมาบุกกรุงธนนะคะ เดชบุญพระเจ้ามังละสวรรคตซะก่อนนะคะ เลยทำให้กรุงธนบุรีเนี่ยรอด ไม่งั้นมีลุ้นนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ กรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองอกแตกนะคะ เป็นเมืองอกแตกไม่เหมือนอยุธยาที่มีปราการธรรมชาติรายล้อมนะคะ ไม่เหมือนเลย ถึงพื้นที่จะเล็กเนี่ย แต่ว่ากลวิธีในการที่พระเจ้าตากทรงใช้เนี่ย คือท่านทรงยกกองกำลังไปตั้งรับ แต่ครั้งนั้นเนี่ย เจ้าพระยาสุรสีหนาถกับเจ้าพระยาจักรีในเวลานั้นเนี่ยนะคะ ท่าน พ่ายแพ้ให้กับอาซาวุนกี้ไง อาซาวุนกี้นี่ตีพิษณุโลกแตกนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าพระเจ้ามังลาไม่สวรรคตนี่กรุงธนบุรีมีลุ้นนะคะ อาจจะแตกก่อนเวลาอันควร เดชะบุญค่ะ ด้วยพระสยามเทวาธิราชค่ะ ทรงคุ้มครองนะคะ ให้กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรของเราอยู่รอดมาจน จนถึงวันที่ต้องไปตามเวลาของเขาอะนะคะ ตามตามเวลาของท่านอะนะคะ ทุกคนคะ ในนี้ถ่ายได้แค่นี้ แต่กี้คิดว่าจุดหนึ่งที่ไม่มีใครมาว่าเราได้ และกี้ถามเรียบร้อยแล้วนะคะ คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ ไปยืนตากแดดกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์กันค่ะ เดี๋ยวจะยืนให้หนำใจแล้วให้ดำกลับบ้านเลย <laughs> โอเคไหมไปที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์กันค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ